การแข่งขัน BANGKOK Paradise Cup 2024 คือรายการแข่งขันกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติในระดับเยาวชน จัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่ลานน้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena และลานน้ำแข็ง Warrior Ice Hockey Arena ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา การแข่งขัน BANGKOK Paradise Cup 2024 มีทีมฮอกกี้น้ำแข็งตอบรับให้ความสนใจเข้าร่วมทำการแข่งขันทั้งหมด 38 ทีมจากทั้งหมด 6 ประเทศด้วยกัน นำทีมโดยไทย เกาหลีใต้ จีน ไต้หวัน ฮ่องกง และอินโดนีเซีย โดยแบ่งรุ่นการแข่งขันออกเป็น 4 รุ่นด้วยกัน เริ่มตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี 12 ปี 14 ปี 16 ปี และ 18 ปี โดยเฉพาะในรุ่นของอายุไม่เกิน 10 ปีและ 12 ปี จะมีการแบ่งดิวิชั่นเป็น 2 ดิวิชั่นคือ ดิวิชั่น Elite และ Recreational จุดประสงค์ของการจัดการแข่งขันรายการนี้ เพื่อเป็นการรวมทีมฮอกกี้น้ำแข็งชั้นนำในแต่ละประเทศมาร่วมแข่งขันกัน เพื่อพัฒนาและยกระดับวงการกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งในบ้านเรา รวมถึงประเทศในแถบภูมิภาคนี้ให้เป็นที่นิยม และให้คนทั่วไปได้รู้จักมากยิ่งขึ้นพร้อมกันนี้ยังเพิ่มประสบการณ์ให้กับนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งเยาวชนไทย ได้เจอกับคู่แข่งฝีมือดีที่เป็นนักกีฬาฮอกกี้จากต่างชาติ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง ซึ่งการเจอกับทีมฮอกกี้น้ำแข็งระดับชั้นนำไม่ว่าจะมาจากจีนหรือเกาหลีใต้ ถือเป็นประเทศที่อยู่ในระดับตัวท็อปของวงการกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแทบทั้งนั้น ซึ่งจะเป็นผลดีและเป็นประโยชน์กับตัวนักกีฬาไทยเป็นอย่างมาก ที่ได้เจอกับทีมระดับแถวหน้าแบบนี้ และเนื่องด้วยทีมที่เข้าร่วมแข่งขันมีจำนวนมากเกือบ 40 ทีม ทำให้ต้องเปิดสังเวียนการแข่งขันทั้งหมด 2 ลานด้วยกัน ทั้งลานน้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena ตรงย่านพระราม 9 และยังมีอีกหนึ่งลานนั่นก็คือ ลานน้ำแข็ง Warrior Ice Hockey Arena ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองตรงซอยปรีดีพนมยงค์ 37 ทำให้การแข่งขันเป็นไปด้วยความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น สำหรับผลการแข่งขันทั้งหมดมีดังนี้ เริ่มจากรุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี Division Elite แชมป์เป็นของทีมปูซานมารีนาทีมจากเกาหลีใต้ อันดับที่ 2 มี 2 ทีมเพราะคะแนนเท่ากัน เป็นของทีม Bangkok Warrior Blue ทีมจากไทย และ Silver Monster ทีมจากไต้หวัน และอันดับที่ 3 เป็นทีม AB Hockey ทีมจากไต้หวัน รุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี Division Recreational แชมป์เป็นของ DPS ทีมจากเกาหลีใต้ อันดับที่ 2 เป็นของทีมยังดักส์จูเนียร์ทีมจากไทย อันดับที่ 3 เป็นของทีมเชียงใหม่จูเนียร์ทีมจากไทย รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี Division Elite แชมป์เป็นของเซี่ยงไฮ้เฟยหยางทีมจากจีน อันดับที่ 2 เป็นของทีมปูซานมารีนาทีมจากเกาหลีใต้ อันดับที่ 3 เป็นทีมของ Bangkok Warrior ทีมจากไทย รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี Division Recreational แชมป์เป็นของ Bangkok Kings ทีมจากไทย อันดับที่ 2 เป็นของทีม AB Hockey White ทีมจากไต้หวัน อันดับที่ 3 เป็นของทีม Silver Monster ทีมจากไต้หวัน รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปี แชมป์เป็นของฮ่องกงจูเนียร์ทีมจากฮ่องกง อันดับที่ 2 เป็นของทีมเซี่ยงไฮ้เฟยหยางทีมจากจีน อันดับที่ 3 เป็นของทีม Bangkok Warrior ทีมจากไทย รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี แชมป์เป็นของ Bangkok Warrior ทีมจากไทย อันดับที่ 2 เป็นของทีมปูซานมารีนาทีมจากเกาหลีใต้ อันดับที่ 3 เป็นของทีมฮ่องกงจูเนียร์ทีมจากฮ่องกง รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี แชมป์เป็นของ Thailand Select ทีมจากไทย อันดับที่ 2 เป็นของทีม Golden Cobras ทีมจากอินโดนีเซีย อันดับที่ 3 เป็นของทีม AB Hockey ทีมจากไต้หวัน